สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับโน้ตบุ๊กของ Acer นะครับผม Acer รุ่นนี้นะครับผม มันจะมีปัญหาในเรื่องการลง Windows จะลงยากมากเลยนะครับ Acer รุ่น Travelmate นะครับ อันนี้เป็นของ ไอ ซี ที นะครับ กระทรวง ไอ ซี ที นะครับ สเปคกระทรวง ไอ ซี ที นะครับสำหรับคนที่ยังลง Windows ไม่ได้นะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมรุ่นขึ้นว่า P นะครับ พี สองหนึ่งสี่ เนี่ยนะครับ รุ่นพวกนี้มันจะไม่เห็นฮาร์ดดิสก์นะครับ ปัญหาของมันก็คือมันไม่เห็นฮาร์ดดิสก์รุ่นนี้มันจะเป็น SSD นะครับ SSD มองฮาร์ดดิสก์ไม่เจอ ถ้าเป็นรุ่นอื่นถึงแม้ว่าจะเป็น SSD เหมือนกัน แต่ว่าก็จะเจอฮาร์ดดิสก์แล้วก็ลง บางคนก็ ghost ได้เลยนะครับ ลงแบบรวดเร็วได้เลย แต่สำหรับของรุ่นนี้มันก็จะมีวิธีการลง มันต้องใส่ driver นะครับผม ลงยังไงก็ไม่ได้ ghost ก็ไม่ได้ ทำยังไงก็ไม่ได้ ใช้ boot partition boot portable ใช้แฟลชไดรฟ์อะไรบูตก็ไม่ได้ มีวิธีแก้ไขนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับ ครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องมาเนี่ย มันจะยังไม่มี Windows นะครับ ก็จะเป็น Acer ธรรมดา แล้วก็จะมีบูตเขาเรียกว่าบูตจากบูตจากแลนนะครับ เป็น อี เอฟ ไอ ก็ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวทดลองแผ่น bootable อ่าเป็นแฟลชไดรฟ์ bootable ของ Windows Mini นะครับผม จะรันให้ดูว่าทำไมมันถึงไม่เจออะไรเลย มันลงยากนะครับ แล้วเปิดเครื่องมาใหม่ก็ตั้งให้มันเป็น boot boot แฟลชไดรฟ์หรือเลือกบูตได้ก็กด เอฟ สอง นะครับ กด เอฟ สอง นะครับ กด เอฟ สอง เข้ามาที่ BIOS นะครับผม แล้วก็เลือกตรง เอส สิบสอง เนี่ย จากนั้นก็กด เอฟ สิบ กด เอฟ สิบ นะครับ เซฟนะครับจะทำการเซฟนะครับ เดี๋ยวเครื่องมันจะบูตใหม่ เครื่องบูตใหม่มา ตอนนี้ให้เรากด เอฟ สิบสอง ได้นะครับ ขึ้นลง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  แล้วมันก็จะขึ้นเมนูมาให้อย่างนี้นะครับผม พอขึ้นเมนูมาให้ให้เราเลือกไปที่เมนูของ ยู เอส บี นะครับผม พอมันขึ้นเมนูตัวนี้มาก็เลือกเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับผม เลือกให้เป็น ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เคาะ Enter นะครับ แล้วทีนี้มันจะบูตเป็นแผ่น Windows Mini นะครับ Windows สิบ แบบ Mini นะครับ ก็จะใช้แฟลชไดรฟ์ตัวนี้ลงลงในแฟลชไดรฟ์นะครับ บูตมาจะดูว่ามันจะเจอฮาร์ดดิสก์ไหมนะครับ ตามที่ปกติช่างทั่วไปเวลาลงนะครับ เวลาลงเนี่ยช่างทั่วไปเวลาลงก็จะใช้แผ่นตัวนี้นะครับบูตมาแล้วก็ลง Windows Windows สิบ Windows เจ็ด Windows แปด ก็แล้วแต่ตามถนัดนะครับผมทีนี้มันก็ทำการบูตขึ้นมานะครับ บูตขึ้นมาปึ๊บ ทีนี้ผมจะไปเช็คดูนะครับว่ามันจะเจออ่ามันจะเจอฮาร์ดดิสก์หรือว่า SSD หรือเปล่านะครับผมเห็นไหมครับมันไม่เจอเลยไดซีตัวนี้ก็เป็นแฟลชไดรฟ์นะครับไดซีตัวนี้เป็นแฟลชไดรฟ์ของของเป็นบูตนะครับบูตมินินะครับผมแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับ มันก็ไม่เจอเลยนะครับผมสรุปแล้วฮาร์ดดิสก์ไม่เจองั้นก็ลองไปที่ Partition Magic ดูนะครับ โปรแกรมตัวนี้ Partition Magic ตัวนี้มันจะสามารถมองเห็นทุกไดรฟ์เลยนะครับ ลองเปิดเข้ามาดูว่าทำไม SSD หรือว่าฮาร์ดดิสก์ทำไมไม่เจอนะครับ ลองเข้ามาดูนะครับผม ปกติตัวนี้มันจะสร้างได้หาเจอนะครับ เนี่ยไม่เจอเลยนะครับผม ไม่เจอแหละเจอแต่แฟลชไดรฟ์ของผมนะครับ แฟลชไดรฟ์ตัวนี้ เจอแต่แฟลชไดรฟ์ในการบูตนะครับผม สรุปแล้วก็ ไม่มี นะครับแล้วจะทำยังไงทีนี้นะครับนี่แหละครับคือปัญหาที่เราจะมาแก้กัน วิธีการก็คือให้เราไปโหลด โปรแกรม Windows สิบ นะครับผมไปโหลดโปรแกรม Windows สิบ นะครับ โดยเอาแฟลชไดรฟ์แปดจิกนะครับผมไปที่เว็บของ Windows นะครับมันจะมี Windows แจกในเว็บอยู่ให้เราไปโหลดนะครับเดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับนะครับมันจะขึ้นแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ขึ้นมาแฟลชไดรฟ์ตัวนี้มันจะเป็นแฟลชไดรฟ์ของ Windows นะครับ นะครับ มันจะขึ้นแฟลชไดรฟ์มาอีกตัวหนึ่งนะครับคือตัวนี้ ตัวนี้มันจะเป็นแฟลชไดรฟ์ของ Windows นะครับตัว Windows Setup เนี่ยก็บูตได้เนี่ยครับ Windows ตัวนี้นะครับผมช่างทุกคนจะรู้นะครับว่า Windows ตัวนี้ format ยังไงบูตยังไงผมคงไม่ต้องสอนนะครับ ก็คือคลิปนี้สำหรับช่างนะครับผมสำหรับช่างคนทั่วไปอาจจะงงนะครับผม ว่าจะไปทำแฟลชไดรฟ์อย่างนี้มาได้ยังไงจะไปเอาแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ไปก๊อปมันอยู่ในเว็บ Windows นะครับผมเว็บ Windows เขาแจก Windows มานะครับสร้าง Windows สิบ ขึ้นมาตัวนี้ช่างทุกคนจะรู้นะครับรู้วิธีทำคลิปนี้สำหรับช่างนะครับผม ลูกค้าทั่วไปดูไว้เฉยๆเป็นเป็นความรู้ประดับความรู้ไปนะครับผม ทีนี้ พอเรา หาฮาร์ดดิสก์ไม่เจอ หาแฟลชไดรฟ์ไม่เจอเราก็ทำการบูตเครื่องใหม่โดยใช้ Windows ตัวนี้นะครับ Windows จากแฟลชไดรฟ์เนี่ย Windows ที่เราไปทำบูต Windows ของ Windows สิบ มาจะลงได้เฉพาะ Windows อย่างเดียว Office โปรแกรมต่างๆแล้วก็ค่อยลงทีละตัวทีละตัวนะครับวิธีแก้ต้องทำอย่างนี้มันไม่สามารถที่จะ ghost ได้นะครับไม่สามารถที่จะใช้อะไรมา ghost มาอะไรเหมือนเหมือนง่ายๆเหมือนสมัยก่อนเหมือนกับฮาร์ดดิสก์ตัวอื่นนะครับเฉพาะรุ่นนี้ยากมากเลยนี่แหละมันต้องเสียเวลาตรงนี้แหละครับ ก็วิธีการก็คือให้เรา สั่ง restart แล้วก็กด เอฟ สิบสอง นะครับให้มันบูตให้มันบูตจากแฟลชไดรฟ์นะครับกด เอฟ สิบสอง กดขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงอย่างนี้นะครับ ปุ๊บมันจะขึ้นเมนูขึ้นมา นี่เราก็ไปเลือกที่นะครับ boot ยู เอส บี เราจะต้องสั่ง Setup Windows ตัวนี้ไม่งั้นมันจะไม่ได้นะครับผม จะมา ghost จะมาทำอะไรแบบง่ายๆเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วเฉพาะเครื่องนี้ Enter เดี๋ยวมันจะขึ้นเมนูของ Windows มานะครับผม นะครับทีนี้มันก็เริ่ม เริ่มให้เราสั่ง Setup Windows นะครับวิธีการลงนะครับ ก็ตรงนี้เราสามารถที่กำหนดภาษาได้นะครับตัวแรกช่องแรกเลือกไว้ได้ก็ไม่เป็นไรตัวที่สองเลือกให้เป็นไทยนะครับผมเวลาเราพิมพ์ภาษาไทยเราจะได้เลือกไทยอังกฤษได้ นะครับ สำหรับช่างนี่ก็คือ ช่างก็จะรู้เองทุกคนนั่นแหละครับ แต่อ่ะก็ผมเป็นว่าผมจะทำละเอียดหน่อยแล้วกัน คีย์บอร์ดให้เป็นไทยเกตมณีนะครับกด next ไป ทีนี้ก็กด install now แล้วก็ install เดี๋ยวนี้ตามนี้ จากนั้นมันจะให้เลือกอีกนะครับคีย์ตัวนี้เราไม่ต้องเลือกนะครับกด ฉันไม่มีคีย์ฉัน Windows ไม่ใช่ Windows ลิขสิทธิ์อ่ากดไป next ไปเอาเป็น Windows Home นะครับเลือกเป็น Windows Home หรือ Windows Pro สิบ Pro ก็แล้วแต่อ่าตอนนี้ผมจะเป็นสิบ Pro แล้วกันนะครับผม next เป็น หกสิบสี่ บิตนะครับผมเมื่อกี้ผมลืมบอกไป หกสิบสี่ บิต แล้วก็กดตรงนี้นะครับ I accept นะครับ the license term นะครับแล้วก็กด next ตัวนี้ให้เลือกเป็น custom นะครับ custom พอเลือกตรงนี้นะครับ เลือกตรงนี้เสร็จ ให้เราไปเลือกที่ load driver นะครับ ฮาร์ดดิสก์นี่มันไม่เจอนะครับฮาร์ดดิสก์ไม่เจอนะครับ เราก็ต้องมาโหลด driver driver ตัวนี้เนี่ยผมลงผมจะลงไว้ในลิงก์ให้ไปโหลดเอานะครับ แต่ผมน่ะโหลดเข้ามาแล้วนะครับ พอกดนะครับ กดตรงนี้ เอาใหม่นะครับ ไปที่ browse นะครับ แล้วก็เลือกที่แฟลชไดรฟ์ของผมเนี่ยมันจะมี driver ตัวนี้ IRST Intel นะครับผมดับคลิกเข้าไป แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง เอฟ หก ในโฟลเดอร์ลึกมากเลยครับ ลึกลึกเข้ามา ลึกเข้ามานะครับ บี เอ็ม ดี นะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับผมนะครับโอเค นะครับ กดนี่ฮะมันจะมีขึ้น driver ขึ้นมา เราไม่ต้องไปเลือกอะไรนะครับ กด next เลย นะครับ สักครู่หนึ่งมันจะมีฮาร์ดดิสก์มันจะเจอฮาร์ดดิสก์มันจะ install driver ฮาร์ดดิสก์เข้าไป นะครับ มันจะเข้าไปปุ๊บแล้วก็ทำความรู้จักกับอุปกรณ์นะครับ นี่ครับมาแล้วเห็นไหมฮะ โอเคนะครับ มาถึงตรงจุดนี้นะครับ มันจะบอกว่าฮาร์ดดิสก์ตัวนี้เป็นแบบ U U E F S นะครับ U E F I S เซลอะไรของมันเนี่ย นะครับ แล้วก็ก็มีมันจะสร้าง Win Driver ให้เก็บไว้นะครับตัวนี้มันจะมีมันจะเป็น driver เลย เป็น driver ของ ของเครื่องนี้เลย อย่าไปลบไดนี้ออกนะครับ ถ้าจะลบก็ควรจะลบแค่สองไดเนี่ย นะครับ ถ้าเป็นผมผมจะลบตัวนี้นะครับ ผมจะลบสองไดเนี่ยก็คือหนึ่งไดผมจะลบออก แล้วก็ไดนี้นะครับก็จะลบออกสองตัวนี้ถ้าลบปุ๊บมันก็จะมารวมกันเป็นหนึ่งได เห็นไหมฮะมันจะมารวมกัน แต่ไดที่เป็น driver นี่อย่าไปลบนะครับผม นะครับ เราไม่ต้องไปโหลดเนี่ยมันจะเป็น driver ของมันเราไม่ต้องไปหาโหลดหาอะไรให้ให้วุ่นวาย แต่ไอเรื่อง driver ของ SSD เนี่ยผมจะลงไว้ใต้ลิงก์นะครับ ไปโหลดเอาใต้ลิงก์ไฟล์แค่นิดเดียวเองนะครับ นี่คือตัวปัญหาที่ช่างช่างบางคนที่ทำไม่ได้ แต่บางคนอาจจะเก่งแล้วเคยรู้มาแล้วก็อันนี้ก็ผ่านนะครับผม พอมาตรงนี้ปุ๊บนะครับ ให้เราไปกดคำว่า new นะครับ new นะครับ พอ new เสร็จแล้วให้เราเลือกตรงนี้ก็คือเขาจะให้แบ่ง partition ว่า hard disk ตัวนี้ SSD ตัวนี้คุณจะแบ่งกี่ไดผมจะแบ่งสองไดแต่แรกผมให้เป็น หนึ่งร้อย นะครับเอาเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบจิก อีกไดหนึ่งก็ประมาณแค่สักประมาณร้อยกว่าจิกอะไรเงี้ยร้อยกว่าจิกนะฮะมันมันมันสองร้อยห้าสิบจิกอ่ะ สองร้อยห้าสิบจิกผมก็จะแบ่งได้หนึ่งเป็นร้อยกว่าอีกได้หนึ่งก็ร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ apply นะครับผมโอเค ปึ๊บเห็นไหมครับ ก็อีกได้หนึ่งก็จะได้อยู่เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบตัวนี้เราก็จะ format หรือทำอะไรก็ได้ ตรงนี้ก็ ก็ไม่มีปัญหาก็คือหมายถึงว่าอันนี้คือได D อันนี้คือได C แล้วมันจะสร้างตัวบูตนะฮะเห็นไหมฮะมันจะสร้างไดบูตขึ้นมาสองไดนะครับ แต่สำหรับ ตัวที่จะลง Windows คือตรงนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าจิกเนี่ย แต่อีกไดหนึ่งก็จะเป็นได D อีกไดหนึ่งนะฮะจะเป็นตัว driver ไม่ต้องไปวุ่นวายกับมัน ตัวนี้เดี๋ยวลง Windows เสร็จ เราก็ค่อยมา format ได D ส่วนได C เนี่ยให้เรามาคลิกนะครับ จากนั้นก็ทำการกด next เดี๋ยวมันจะ format มันจะลง Windows ให้ Windows สิบ ให้เราเองอัตโนมัตินะครับ พอเราเลือกที่ไดตัวนี้กำหนดว่าตัวนี้จะเป็นได C นะครับ แล้วก็กด next เลย ส่วนที่เราไม่ได้เลือกตัวนี้ก็คือเป็นได D นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป format เอาที่ Windows ให้ลง Windows เสร็จก่อน ส่วนตัวนี้มันจะเป็น driver ของเครื่องโน้ตบุ๊กตัวนี้เราก็ไม่ต้องไปลบไม่ทำอะไรมัน ไม่ต้องไปยุ่ง เอาเมาส์มาคลิกตรงนี้แล้วกด next เลยครับผม ทีนี้มันก็จะเริ่มลง Windows ให้นะครับ มันก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ ลงไปเรื่อยๆจนเสร็จแล้วก็นั่งรอนะครับ ก็ตรงนี้ช่างทุกคนคงจะรู้เลยนะครับว่าลงระดับไหนยังไงผมจะ stop ไว้ก่อน จะได้ไม่ไม่ยืดยาวคลิปจะได้สั้นๆนะครับ พอเสร็จแล้วเครื่องมันบูตนะครับบูตเข้ามาปุ๊บมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ พอจากนั้นจากนั้นให้เราเลือกเป็นประเทศไทยนะครับ ผมใครอยู่อังกฤษก็เลือกอังกฤษใครอยู่ประเทศไหนก็เลือกประเทศนั้นเอานะครับ ผม แต่ผมอยู่ประเทศไทยผมก็เลือกไทยแลนด์นะครับตอบ yes นะครับผม นะครับสำหรับตรงนี้นะครับคุณเลือกประเทศเอาแล้วแต่คุณจะเลือกนะครับ แต่สำหรับผมผมอยู่ประเทศไทย ผมจะอยู่ลาวเขมรนั่นก็เลือกเอา อังกฤษเยอรมัน ไทยก็มาเลื่อนมาตัวทีนะครับ มันจะมีข้อไทยนะครับผม Thank you for you ลงไม่ยากเลยครับ การลง Windows นี่คงจะไม่ต้องบอกช่างหรอกมั้ง เครื่องบูตใหม่นะครับกำลัง restart ใหม่ อันที่จริงลงมันก็ไม่ได้ยากหรอกครับ แต่ว่ามันก็เสียเวลา เพราะรุ่นนี้มันทำอย่างนี้มา มันก็เสียเวลาของช่าง ช่างบางคนก็ใช้เวลาแค่ไม่ถึง สามสิบ นาทีเขาลงเสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง แต่พอมาเจออย่างนี้มันลงช้าเสียเวลา ใส่ชื่ออะไรก็ได้นะครับตัวนี้ แล้วแต่ กด next นะครับผม password ไม่ต้องใส่นะครับ ตรงนี้ password นะครับ เวลาเครื่องเปิดมามันก็จะเข้า Windows เลย แต่ถ้าใส่ password เนี่ย ถ้าเปิดเครื่องมามันจะต้อง ใส่ password ทุกครั้งนะครับ ก็คือผมไม่ใส่ก็กด next ผ่านไปเลย กด next ไปเรื่อยๆครับผม ก็เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย ก็ ลง Windows เสร็จแล้วครับผม จากนั้นก็ช่างก็จะลง Office ลงโปรแกรมต่างๆที่ต้องการนะครับ ก็คือเราลงพื้นฐานมันเสร็จหมดแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ เป็นวิทยาทานให้สำหรับทุกๆคนนะครับ แล้วก็สำหรับช่างเนี่ย ผมคิดว่าบางคนก็จะเก่งแล้ว แต่สำหรับท่านไหนที่เก่งแล้วก็ก็มองผ่านเลยนะครับผมสำหรับช่างคนไหนที่มือใหม่นะครับ คลิปนี้ผมว่าเป็นประโยชน์แน่นอนนะครับผม ยังไงก็ ถ้าหากว่า ท่านคิดว่าคลิปนี้ดีก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ผมจะมีคลิปใหม่ๆนะครับ ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์คอมพิวเตอร์ปรินเตอร์ นะครับผมทุกอย่างนะครับ พวกทำน้ำหมัก พวกเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านเนี่ยผมคือสิ่งไหนที่ผมทำเนี่ยผมจะลงคลิปมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นแชร์ประสบการณ์ความรู้ เป็นการแชร์เรื่องต่างๆ ที่เรารู้ เราก็แชร์ให้ทุกคนได้รับรู้ ผมว่าดีนะครับ มันเป็นวิทยาทานดีนะครับผม เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะไม่รู้คนอื่นรู้ เราก็ไปดูของเขา บางอย่างที่เรารู้เราก็แชร์ให้ทุกคนดู คนที่เขาไม่รู้เขามาดู เออ ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ในการลง Windows นะครับ จากนั้นก็ก็มาตกแต่งทำอะไรเอาตามที่เรา นะครับ ที่เราอยากจะตกแต่งทำเอานะครับผม ส่วนอื่นผมคงไม่สอนไปแล้ว การลงออฟฟิศ การลงดูหนังฟังเพลงอ่ะก็ลงเข้าไปนะครับ โอเคครับ คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ